นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานินาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตาสัพพราติงโครัมปนาลวกมาขมาทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตาคาตขมาติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาทมุทรังอิวาคาพินียาจินจายทุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิภูทังมหิทิงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิกเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลนะปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรนะพิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเท ปาทาคิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต หันธรรมยังเมตตาปรณังกโรมาเส มิ อานังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโคโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อาเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนีโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตานาพยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนีฆาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป จากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป หันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยพนามาเส อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทาจา พรหมานและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตรมัชตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องปราณ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรัน อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปาทังสุรเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานาเจทานัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาจาโตภเวภเว ทุกๆภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสงฆ์ สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนา ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนา ด้วยเดชบุญทั้ง10ป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน